ตอนนี้พระองค์ทรงบดินทร์ครับก็ได้พลัดพราก เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับยิ่งดึกยิ่งสนุกครับพี่น้อง ส่วนทางด้านโอรสวีรเสนนะครับ
พระองค์ท่าน
หลังจากถูกอินเทอร์เน็ตทำร้าย ถึงกับสลบเลยครับมาล้มลงครับท่านผู้ชมที่เคารพ
นอนก่อนนอนก่อน นอน เป็นไงบ้าง
เฮ้ย
มึงบ้าปะเนี่ย
ใครเป็น
ไอ้เจ้าเขาเจ็บมาเนี่ย
กูเหนื่อยกูแบกมาไกลอ่ะ ท่านทีนี้ก่อน เฮ้ยไอ้พวกท่านหมดสติอย่างนี้
พระองค์ท่านถูกทำร้ายมา
แกยาไปหาน้ำมา
แต่น้ำให้พระองค์ท่านเสวยรอก่อนพี่ค่ะ
ในขณะนั้นหลังจากที่นางพญาหงส์ทองได้ใส่ปีกใส่หาง ได้บินผ่านมาทางด้านนี้ สายตาของนางพญาหงส์ทอง ก็ได้มองเห็นราชโอรสวีรเสน
เราเป็นเสน
นี่ครับหลังจากถูกทำร้ายนะครับนี่ นางจึงได้บินเข้ามาใกล้ๆครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แน่แล้วคนนี้ วิ่ง ระแสน เขาพบเห็น ทักทายเราใน ฝัน เวลานี้คงทองต้องจากกัน ขอ รำพัน เขียนฝากก่อนจาก จร ที่อยู่เราพื้นเพ เมืองเนรมิต หากยังคิด รักใคร ไม่ถอย ทอน อีกหนึ่งเดือนเข้าวิวา จุฑาธร จงไปก่อนอย่าให้ถึง นานหนึ่ง เดือน ผมจะรอนะเพคะ
และแล้วนางพญาหงส์ทองครับ บินหายไปครับ ท่านสองคนมองไม่เห็นครับ
นางพญาหงส์ทอง
เฮ้ยพงท่าน ท่านพิเศษพงท่าน พงพยาค่ะ
โอ้
ตื่นก่อนพี่ค่ะ
พง
เสด็จพ่อ
พง
เสด็จพ่อเป็นไงบ้างไหมคะ
พงท่านพระพยาตอนนี้นางพญาหงส์ทองมาหาพงท่าน
เสด็จพ่อ
นี่ผ้าของนางพญาหงส์ทอง
นางพญาหงส์ทองมาพี่ค่ะ
พ่อของเรา ฮะ
รู้ความจริงครับ
จุฑาวดี เอามาหาข้า จุฑาวดี
ถึงกับต้องรังน้ำตาครับ
นางพญาหงส์ทองมีจริงเว้ยเฮ้ย
จุฑาวดี จุฑาวดี ดูเราเวลาเสด้วยจุฑาวดี
เดี๋ยว
จุฑาวดี
อย่าไปพี่อ่ะ
โอ๊ย
พงท่านบาดเจ็บอยู่จะตามมาได้ยังไงอ่ะ
ใจเย็นก่อน
รักษาตัวเองก่อนท่านพระองค์
จุฑาวดี
ป่านนี้ไปไกลแล้ว เดี๋ยวโทรจองตั๋วนกแอร์ให้
ทันไหมเนี่ย
เจ้ามาหาข้าจริงๆ จุฑาวดี ชีวิตนี้ของข้าวิรเสน ถ้าหากว่าได้พบเจ้า เราวิรเสนก็คงไม่เสียชาติเกิดแต่ว่าตอนนี้ เราวีรเสน มีหลายสิ่งที่ต้องเป็นห่วง เสด็จพ่อทรงบดินทร์ จะเป็นตายร้ายดีอย่างไร เราวีรเสนก็ยังไม่รู้ แต่เราสัญญานะจุฑาวดี ภายใน1 เดือน ถ้าแผ่นดินยังไม่กลบหน้า เราวีรเสน จะไปช่วยเจ้าให้ได้จุฑาวดี เราวีรเสนสัญญาจุฑาวดี
รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีก่อนพี่ค่ะ
ใช่พี่ค่ะห่วงตัวเองก่อนตอนนี้พระองค์ท่าน
เรา วีรเสน แสดงให้เห็น ตอนนี้ ส่วนน้อง
จุฑาวดี เป็นกินรี ลอยล่อง เอาไว้ชม กันวันหน้า เรื่องนางพญา หงส์ทอ
ฟังเสียงร้องแหล่จากสอนรามครับให้กับท่านผู้
ง
ยังไม่เลิกนะครับ
ชมและคณะกรรมการพร้อมด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ
ยังไม่เลิก
ฟังเสียงร้องแหล่ครับพี่น้อง
ยังไม่เลิก
มนต์รักมาแล้
ลง
ว
มีแถมอีกกระจึงหนึ่ง
ยังไม่เลิกครับพี่น้อง
ยังไม่เลิกครับ
เพราะตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั่งดูอยู่นะครับ
มนต์รักมาแล้วดวงแก้วมาด้วยน้ำเพชรคนสวยมากันทั้งสามที่สี่คนเล็ก พระเอกสอนรามขอกราบงามด้วยความเต็มใจ ขอกราบที่ตัก
ยังไม่เลิกนะครับ
ผู้เป็น เจ้าภาพขอกราบขอกราบขอไหว้ ขอไหว้ คุณหญิงคุณนา คุณย่าคุณยาย
ยังไม่เลิกนะครับ
ทั้งหญิงชายขอไหว้ทุกคนกราบคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศรัทธา มาสร้างกุศล ต่างเข้าในวัด เพื่อตัดกังวล มาสร้างกุศล ทำบุญทำทาน อีกครั้งแม่ครัวที่แสนน่ารักเสน่ห์ปลายจวักทั้งข่าวทั้งหวาน อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
เดี๋ยวปี
อร่อย
ทั้งข้าวทั้งกับ
หน้า 20 มีนากลับมาพบกันครับพี่น้อง
ได้ รับประทานลิเกลูกหลาน
เชิญศิลปินออกด้านหน้าเวทีเลยครับ
รักท่านไม่ลืมถ้ารักสอนรามติดตามอย่าขาดกราบเจ้า อาวาสจากท่าน
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ
สมภารหลวงพ่อสั่งจัด
ที่มีรางวัลน้ำใจกับสอนราม
ขอบคุณครับเจ้าของรางวัลครับ
ให้วัดมีงาน หลวงพ่อ สมภารจะลืมลานสอนราม ขอไว้พร อานึกอานึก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  เออ ขออวยพร เป็นกลอนแหล่ หนุ่มสาวเท่าแก่ นึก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  อีกครั้งอายุจงอมตะขอให้วันนั้นท่านจงผ่องโสภาอีกทั้งกำลัง และวังชาทั้งโรคโรคาอย่าได้มารบกวน เลิกจนเลิกเจ็บมีเงินเก็บเป็นก้อนดังคำอวยพรสอนรามร้องรำพัน ข้าวสารเม็ดน้อยกลายเป็นพลอยน้ำเด็ดขอให้เกลือทุกเม็ดกลายเป็นเพชรแปรผันท่านจะคิดสิ่งใดให้สมใจต้องการนอนอยู่ทั้งบ้านให้สำราญอุดา พระคุณของแม่ก็แม่ป้องปกพระคุณแม่ยกท่านก็แสนยิ่งใหญ่แม่รักแม่ห่วงแม่ให้พวงมาลัย ให้ลูกหลานสอนรามจดจำเอาไว้ สอนรามจะไม่ลืม คุณ
ขอบคุณเสียงปรบมืออีกครั้งครับพี่น้อง ผู้ชมที่ยังรักทีมงานสอนรามครับ เอาไว้ปีหน้า 20 มีนาครับพี่น้อง คืนวันนี้หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
บ้านนอนหลับฝันดีครับผม
เอาไว้ปีหน้า 20 มีนาและก็ 30 มีนานี้ครับพี่น้องวัดเขาหัวนาครับพบกับทีมงาน
ก่อนจะลา สัญญา
อย่าลืมครับพี่น้องอาทิตย์ที่ 10 มีนาคมนี้สวนสัตว์สระแก้วครับมีโอกาสก็ไปเที่ยวกันนะครับ
เปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยเที่ยว รวมบันเทิงใจ